สวัสดีคร
สวัสดีครับ ขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าส์มันส์คันปากครับโชว์เอกภพครับ
เต๋าทีพูครับ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดย 22HY นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าราคายังคงเดิมนะ เพิ่มเติมก็คือประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าใส่สามหัวเชื้อหลักวิซีพัทคอลลาเจนไฮยานะฮะ
ครับ
รอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวนะฮะ การเกาการแกะนะฮะ อันนี้หาย แต่เป็นฝ้าเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานิดนึงริ้วรอยจะตื้นขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะ วันนี้ราคาไม่แพงด้วยประหยัดแล้วก็คุ้ม
ครับ
ขายในราคาหลักร้อยค่ะ
หลักร้อยวันนี้นะครับ1ขวดปกติข้างกล่องราคา590 บาทเราไม่ขายนะครับเหลือเพียง390 บาทต่อ1ขวด30 ml นะฮะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมครับมีเซตในตอนนี้ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยจ่าย5ได้ถึง6แบบนี้ราคาเดิมเกือบ 3,000 บาทเราไม่ขายครับเหลือเพียง 1,950 บาทเท่านั้นเองครับสนใจครับโทรได้เลยเบอร์นี้นะฮะคือด้านล่างแล้วครับ 0804628455 หรือที่ Line @22hy นั่นเองนะครับ
มากันที่ข่าวบันเทิง
คุณผู้ชมครับเราไปดูหลักฐานใหม่คาดนะฮะว่าแตงโมเนี่ยถูกตีหัวบนเรือเชื่อมโยงเบาะแสรอยช้ำที่หัวนะครับเป็นคลิปมาเลยนะฮะไม่ได้เป็นเบาะแสแบบว่าลอยๆลมๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อันนี้เป็นคลิปเพราะเมื่อวานนี้เองครับทนายกฤษณะทนายของแม่แตงโมครับไปเผยในรายการดราม่าวันนี้บอกว่าบางช่วงบางตอนนะว่าเรื่องขวดไวน์มีสายโทรเข้ามาหาผมบอกว่าให้ไปดูผลตรวจนะบริเวณศีรษะหน่อยเขาบอกว่ามีรอยช้ำคล้ายกับโดนท้ายขวดไวน์เนี่ยตีเข้าที่หัวประมาณ 7-8 ครั้ง
ค่ะ
ผมเนี่ยพยายามผมนี่คือทนายกฤษณะนะครับ
ค่ะ
บอกว่าพยายามถามว่าเขาเนี่ยเป็นใครเขาก็บอกว่าให้ผมรีบไปดูหน่อยให้ผมมาดูว่าศพเนี่ยมีรอยช้ำไหมแต่ก็นะครับได้มีโอกาสคุยกับคุณไทยนะฮะ
เออ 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 ฮะ
ซึ่งคุณไทยก็บอกว่าด้านซ้ายเนี่ยมีรอยช้ำซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่เห็นหลักฐาน
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับในโลกออนไลน์เองนะครับก็ได้มีการนี่เลยครับเผยภาพแล้วก็เป็นการแชร์คลิปบนเรือครับมีลักษณะคล้ายกันว่ามีการทำร้ายร่างกายคุณผู้ชมดูตามนะเลยนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังด้วยการเอาวัตถุอะไรบางอย่างเนี่ย
แต่ อืมอืม
ตีที่หัวของใครคนนึงบนเรือโดยชาวเน็ตนะครับหลายคนตั้งข้อสังเกตและก็คาดเดากันแบบนี้ว่าเป็นคลิปของคุณแตงโม
เออ อืม
ถูกตีหัวด้านนะฮะด้านแบบถูกตีหัวเนี่ยแบบด้านตรงช่วงข้างๆนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้คุณแอนนาเองเนี่ยเพื่อนสนิทเนี่ยก็แชร์คลิปเช่นเดียวกันบอกว่าเฮ้ยงงใจกับคลิปในเรือนะ
เออ
ซึ่งตอนนี้คลิปนี้ได้มีการแชร์บนโลกโซเชียลโดยเฉพาะ Twitter และ TikTok เนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับด้านของทนายตั้มเองก็ต้องออกมาพูดว่าล่าสุดเนี่ยก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งหลังออกมาโพสต์คลิปหลักฐานใหม่พร้อมเผยว่า
อืม
หลักฐานสำคัญชิ้นใหม่ช่วยกันพิจารณาหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนี้แฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมลองดูภาพ
อืม อืม
วนซ้ำซ้ำซ้ำไปนะจะได้รู้ว่า ที่เขาแชร์กันเนี่ยนะฮะคืออะไรเพราะเห็นเขาบอกว่าเป็นหลักฐานใหม่ด้วยนะฮะผู้ชมดูซิว่ามันเหมือนแบบการที่มีคนกำลังแบบ ฉุดกระชากทุบตีหรือว่าดึงโน่นนี่นั่นหรือเปล่า นะนะครับเนี่ย
ค่ะ คือมันเดายากอ่ะพี่พูดตรงๆนะโอมนะ
อืม
มันไม่เห็นชัด
อืม
มันไม่เห็นชัดเจนพี่แต่พูดตรงๆนะคะไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือว่าตีกันจริงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม เออ
ภาพมันมึนมัวแล้วมันไม่ชัดเจนไง
มันไกลไง
มันไกลแล้วมันเป็นเวลากลางคืนนะฮะ
เออ
อ๋อพี่ว่ามันยังจับต้นชนปลายอะไรมากไม่ได้สำหรับภาพนี้
อืม
มันไม่ได้แบบว่าเหมือนอยู่ใกล้ๆแล้วก็พัวแล้วก็หล่นลงไปอย่างนั้น
เออ แล้วเห็นชัดเจน
อันนี้มันเป็นเงามืดๆแล้วเราไม่รู้ว่าใช่ใครคนใดคนหนึ่งในเรือหรือเปล่าหรือมีการแกล้งกันมีการเล่นกันหรือเปล่า
ขมุกขมัวเนาะ อ่า อ่า
อาจจะเป็นกระติกก็ได้ที่โดนแกล้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้ไงเพราะกระติกเขาก็ผมยาวถูกต้องไหมล่ะ
อืม อืม ครับ
แซนเขาก็ผมยาว
อืม
เราไม่รู้เลยอ่ะมันก็เป็นการคาดเดากันไง
ครับ เออ
เวลาขึ้นศาลหรือเวลาเจ้าหน้าที่อ่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมองแล้วมองอีกแล้วถ้าเกิดมันดูแล้วมันก้ำกึ่งมันขมุกขมัวเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะปัดตกไปอ่ะอืม
อืม ด้านของคุณไทด์เองเนี่ยเขาก็ต้องยืนยันนะครับบอกว่าเจอนะฮะทางด้านของศพคุณแตงโมเนี่ยฟันหักนะครับใบหน้าแล้วก็ตาซ้ายขวาเนี่ยช้ำบวมด้วยนะครับ
อ่า
ซึ่งนะครับคุณอั๋นภูวนาถเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์คลิปจากรายการดราม่าวันนี้ที่เจ้าตัวทำหน้าที่เป็นพิธีกรเนี่ยนะครับ
ฮะ
สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนคุณไทด์ เอกพันธ์ครับถึงสภาพศพของคุณแตงโมนิดาพร้อมแคปชั่นว่าประเด็นใหม่ตอกย้ำใจให้หวั่นไหวเกิดอะไรขึ้นกับแฮชแท็กแตงโมนะฮะ
อืม
คราวนี้เองเนี่ยเขามีการพูดคุยกันบอกว่าเจอแตงโมในสภาพที่ฟันหักเลยนะแล้วก็ใบหน้าซ้ายขวาเนี่ย
อืม
ช้ำบวมไม่เท่ากันอย่างผิดปกตินะฮะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยลองไปชมคลิปนิดหนึ่งครับ
อืม
ที่ไทยพลิกหน้าน้องแล้วให้เขาถ่ายรูปเนี่ย มีตาข้างหนึ่งน่าจะเป็นข้าง ซ้าย
ครับ
ที่ถลนออกมา
อืม
ข้างขวาปิดบวมช้ำเลือดช้ำหนองนะฮะช้ำแบบช้ำเลยไม่ปูดออกมาแต่โดยปกติและธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดคนยันโดยที่ไม่โดนอะไรตีหรือไม่โดนอะไรของแข็งกระแทกไปหน้าตาสองข้างก็จะเท่ากันจะปูดออกมาเท่ากันทั้งสองข้างเอาเยื่อ ในกระพุ้งแก้มนะครับหา DNA
อือฮึ
แล้วน้องหมูเขาก็บีบให้พอบีบให้ปุ๊บปากก็ อ้าขึ้นมาหน่อยหนึ่งไทยเห็นฟันหักด้วย
อืม
ผมเห็นฟันหักเลยนะฮะฟันเนี่ยหลอเลยหัก
ผม ต้องถามเขาว่า
ครับผม
ประมาณนั้นแต่คือตอน
คือต้องถามพี่ไทยอ่ะเพราะว่าพี่ไทยเขาเจอแบบอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
อย่างพวกเราเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นภาพดังกล่าวไง
อ่าฮะ
เราเห็นไกลๆอ่ะเอาผ้าคลุมเราไม่รู้
อืม ครับ
เราก็ต้องถามเจ้าหน้าที่มูลนิธินั่นแหละซึ่งเขาจะเห็นได้
เออ ก็เห็นใกล้สุดอ่ะ
ใกล้สุดแล้วก็ คนอย่างพี่ไทยเนี่ย หรือพี่ท็อปอย่างเงี้ยเขาจะทำอาชีพไม่ใช่อาชีพสิเขาทำงานในลักษณะเนี้ย
ช่วยเหลือสังคม
เขาจะเจอศพลักษณะหลายๆหลายๆแบบ
หลายเคส
หลายเคสเป็นพันๆเคส
เยอะแยะมากมาย
เขาก็จะมีข้อสันนิษฐานในมุมของเขาซึ่งค่อนข้างที่จะแม่นมากกว่าพวกเรา
เขาจะดูปุ๊บแล้วเขาจะดูออก
ใช่ว่า
ในมุมมองที่เขาเห็นมา
อาจจะไม่ได้อาจจะเป็นแบบว่าดูแบบผิวเผินแต่ว่าถ้าเกิดจะให้แบบว่าลึกซึ้งเลยก็ต้องนิติวิทยาศาสตร์นั่นคือนิติเวชใช
รู้ว่าโดนอะไรมา ถูกที่ต้องพิสูจน์กัน่ แต่คุณ พี่ไทยเองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยต้องรอทางนิติแหละอย่างเป็นทางการแต่ในมุมเขาก็เห็นได้เท่าที่พูดได้แหละครับแต่ในมุมกลับกันที่เมื่อสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคุณแม่ก็มีทางด้านของแพทย์หญิงพรทิพย์เนี่ยอยู่ด้วยในรายการนะครับก็แพทย์หญิงพรทิพย์เองก็ได้มีการบอกแบบนี้นะฮะบอกว่าหมอนิติเวชที่ตรวจศพเนี่ยก็จะมีคำตอบผลเอ็กซเรย์พวกนี้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าบาดแผลที่ขาโดนใบพัดจากประสบการณ์แผลเนี่ยมันจะรุ่งริ่งนะฮะใบพัดเป็นเกลียวครับเจอแผลเดียวเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะฮะหมอพรทิพย์บอกแบบนี้แต่คุณท้าก็บอกว่าแผลลึกถึงกระดูกเนี่ยตรวจนิติเวชเนี่ยต่างประเทศอยากจะรู้ว่าโลหะอะไรมาโดนเนี่ยเขาก็ตรวจได้จะเอากระดูกส่วนที่เขาเรียกว่ามีรอยตัดหรือว่ารอยแตกไปสแกนดูว่ามีโลหะอะไรก็จะตอบได้ว่าเป็นโลหะของประเภทไหนว่าเป็นของจะเป็นโลหะประเภทที่จะบอกว่า
อ่า ฮะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ อืม ค่ะ อาจจะเป็นแก้ว
เป็นแก้วเป็นที่เปิดไวน์
เป็นที่เปิดไวหรือไม่หรือใบพัดหรืออาจจะเป็นเรือลำอื่นหรืออาจจะเป็นที่อะไรนะที่เขาบอกว่าอยู่ด้านใต้อ่ะคล้ายๆหางเสือน่ะ
หรือใบพัดหรือเป็นที่เรือ อะไร เออ
อันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
เออนั่นแหละเขาก็บอกว่าบาดแผลบริเวณส่วนตรงใบหน้าเนี่ยนะครับพอพูดได้แบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่านิติเวชเนี่ยมีความอิสระครับเขาควรจะตอบมาแล้วว่าไม่ต้องให้สังคมเนี่ยสงสัยเป็นประเด็นที่พูดถึงกันออกไปว่าเอาง่ายตอนนี้เขากำลังไม่อยากใช้คำว่าบี้นะฮะแต่อยากจะใช้คำว่าขอให้ทางด้านของนิติเวชของเจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาชี้แจงหน่อยว่าไอ้แผลตามร่างกายเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างหน้าเนี่ยโดนอะไรฟันหักมันโดนอะไรด้านซ้ายโดนอะไรไอ้ขาแผลที่มันลึกๆเนี่ยสรุป
ค่ะ
ที่บอกว่าเขามายืนยันว่าโดนใบพัดมาแม่แต่ว่าหมอพรทิพย์ก็เองก็บอกมันไม่น่าใช่
ค่ะ ฮะ
เพราะหมอพรทิพย์นี่เชื่อถือได้นะ
ค่ะ
ขอผ่านมากี่เท่าไหร่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
เราอาจารย์เขาพูดอย่างเงี้ยมันก็น่าคิดอย่างพี่ไทยเองก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อว่าไอ้แผลบริเวณขาเนี่ยนะฮะเป็นจากการโดนใบพัด
อันนี้พูดยากแล้วอันนี้พูดยากแล้ว
อันนี้พูดยากพูดยากเหมือนกัน
พูดยากแล้วแล้วก็ระหว่างตกลงไปเนี่ยได้ไปกระแทกอะไรหรือเปล่าถึงมันมีรอยช้ำรอยอะไรมัน
ถูก จริงจริง
ต้องให้นิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นค่ะต้องให้นิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะเป็นคนบอก
เพราะตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ตั้งคนเราพูดได้เนาะสองแง่เนาะว่าไอ้ที่บาดแผลเนี่ยมีก่อนลงน้ำหรือลงน้ำแล้วค่อยมี
อืม แต่เขาตรวจได้นะเขาตรวจได้เขาตรวจได้เขาตรวจได้เขารู้ว่าตายด้วยอะไรยังรู้เลย
อืม
ตายด้วยการขาดอากาศหรือตายด้วยการฆาตกรรม
ก็ใช่ไง
เขาจะรู้หมดเลยเดี๋ยวก็ต้องรอเขาก่อนค่ะ
อืม
นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆค่ะอย่าใจร้อน
อืม
นะคะอ่ะมาที่ข่าวต่อไปเลยดีกว่า
อันนี้เดี๋ยวพักเบรกกันก่อน
เอาเบรกแล้วใช่ไหม
พักเบรกกันก่อน
โอ้นะช่วงนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ22 HY นะฮะใช้แล้วหน้าใสนะใสกิ๊กเลยนะฮะเจ้าของวัย60นะฮะ
ครับนี่เลย
แต่น่าใช้เนี่ยเขาใช้ทุกวันทุกวันวันละ5หยดนะฮะใช้ได้หลายเดือนเลยประมาณ2เดือนกว่าด้วยนะฮะ
อืม
หน้าเขาจะ60หน้าเหมือนคน40เลยนะคุณผู้ชมนะฮะเป็นชมพูละเลื่อเลยนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ของดีราคาจับต้องได้มาแล้วเศรษฐกิจขนาดนี้มะนาวขนาดนี้ทองขึ้นขนาดนี้สงครามยังไม่จบขนาดนี้จะมาขายแพงไม่ได้นะฮะและขายเท่าไหร่ครับวันนี้
ครับ อ่า วันนี้นะครับข้างกล่อง590 บาทไม่ขายครับเจ้าของแบรนด์บอกลดเลยเหลือ1ขวด30 ml 390 บาทเท่านั้นนะครับและนี่เลยคุณผู้ชมขึ้นหน้าจอแล้วครับโปรโมชั่นสุดพิเศษจ่าย5ได้ถึง6แบบนี้ราคาเพียง
ฮะ
1,950 บาทสนใจ 22HY โทรได้เลยครับ 0804628455 หรือที่
ฮะ
LINE @22HY นั่นเองจ้า
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ